ครับผม ตอนนี้ก็ครบเดือน ได้เดือนกับอีกเกือบอาทิตย์แล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็จับแยกแล้วเนาะครับ นี่ครับ จับแยกเรียบร้อยครับ นี่ก็ให้หัวอาหารครับ นี่กำลังกินหัวอาหารเก่งครับ ตอนนี้ก็จับแยกแล้ว จะมีท้องขี้ไหลเนาะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยครับ ตัวจ่อยๆ นี่ครับ แต่ว่านอกนั้นก็สมบูรณ์ดีทุกตัวครับ มีตัวงาม นี่ครับ อันนี้ก็เตรียมรอให้เจ้าของเพิ่นมารับเนาะครับ สำหรับคนที่จองไว้ อันนี้ก็ลอง อันนี้ก็ผมก็ขุนให้เนาะครับ ให้มันกินหัวอาหารเป็นแล้วเรียบร้อย เอาไปก็ไปขุนต่อได้เลยเนาะครับ กินเก่งแล้วครับ อันนี้ผมแยกได้มื้อนี้มื้อที่ 2 ครับ เอ้ย มื้อที่ 2 ครับ แม่น นี่ครับ เห็นบ่ครับ
ลูก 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 ลูก
แต่ว่าอันนี้หลายแต่ตัวผู้ครับ แต่ว่าตัวผู้ ตัวแม่สีดำตัวเนี้ยครับ ตัวนี้ แบบเพิ่นก็จองแล้วเนาะครับ เนี่ย แล้วก็มีตัวผู้ ผู้ใหญ่ ตัวผู้ตัวสุดท้ายก็จอง มีคนจองแล้วเนาะครับ นี่ครับ นอกนั้นก็น่าจะโทรบอกหมูหันมาจับเนาะครับ อันนี้ผมรอ จริงๆ แล้วน้ำหนักเนี่ย มันได้ขนาดของหมูหันแล้วเนาะครับ แต่ว่าพอดีผมรอให้คนที่เพิ่นจะเอาคัดไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะครับ มาเลือกก่อนเนาะครับ ย้านถ้าขายหมูหันไปแล้ว ย้านเพิ่นบ่ได้เลือกเนาะครับ ก็เลยว่าอยากให้เพิ่นมาเลือกเอา เพิ่นมักตัวใดเนาะครับ อยากได้ตัวใหญ่ ตัวสีดำ ตัวสีแดงจั่งซี้นะครับ ให้เพิ่นมาเลือกเอา แต่ว่าตัวนี้นี่มีคนจองแล้วนะครับ พ่อพันธุ์เนาะครับ ใหญ่กว่าหมู่เลย เพิ่นคัดไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะครับ ตัวนี้ แล้วก็เหลือนั่นก็นี่ครับ ม้วนนี้ แต่ว่าม้วนนี้ก็มีคนจองเฮ็ดพ่อพันธุ์ไว้อยู่อีกตัวหนึ่งเนาะครับ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้มาเลือก เพิ่นว่าเพิ่นสิเข้ามาเลือกวันที่ 2 ก็มื้ออื่นเนาะครับ พอเพิ่นมาเลือกเสร็จแล้ว ผมก็จะโทรบอกหมูหันมาจับเอาเนาะครับ ชุดนี้ก็น่าจะหมดครับ หมดแล้วล่ะ เพราะว่ามันขนาดมันก็ได้หมูหันละ ก็เหลือแค่เพิ่นมาเลือกเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ ผมก็สิโทรบอกหมูหันมาจับเอา ก็น่าจะหมดครับ สำหรับท่านที่สนใจเนาะครับ บ่ทันก็เดี๋ยวรอชุดต่อไปก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลงอัปเดตเรื่อยๆ เนาะครับ หรือว่าจะโทรมาจองไว้ก็ได้ อันนี้ชุดนี้เพิ่นก็โทรมาจองไว้กับผมเลยครับ โทรมาจองไว้ตั้งแต่มันยังบ่ทันออกพู้นแหละครับ เพิ่นก็บอกว่าถ้ามีหมูก็ให้โทรไปแจ้งเพิ่นเนาะครับ เนี่ย พอมันออกลูกมา ผมก็โทรไปแจ้งเพิ่นเลย
พ่อ จับหมูเล็กให้หน่อย
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้โทรไปแจ้ง ผมก็โทรไปแจ้งเลยเนาะครับ พอโทรไปแจ้งเพิ่นก็จองไว้เนาะครับ แต่ว่าจริงๆ เพิ่นอยากได้หลายโตอยู่ครับ แต่ว่าชุดนี้โตแม่มันบ่ค่อยมีเนาะครับ เพิ่นก็เลยเอาผู้หนึ่งแม่หนึ่งเนาะครับ ที่ลูกค้าเพิ่นจองไว้ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งเพิ่นก็คัดเอาแต่พ่อพันธุ์เนาะครับ พ่อพันธุ์ก็จะตัวนี้ตัวหนึ่ง สงสัยเพิ่นจะมีหมูอยู่แล้วเนาะครับ เพิ่นก็เลยอยากได้พ่อพันธุ์ไปเฮ็ดพันธุ์เนาะครับ เพิ่นก็เลือกเอาตัวหนึ่ง โอเคครับผม นี่ครับ อันนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับว่าแยกนมแล้วเนาะครับ แยกนมแล้วเป็นจั่งใดเนาะครับ โตขนาดส่ำใดเนาะครับ โอเคครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้สมาชิกได้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะครับ ก็พบกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ